สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราถ่ายมาเมื่อตอนที่เราไปเที่ยวนะคะ ก็จะมาให้พี่ๆน้องๆดูเป็นความทรงจำร่วมกันนะ นี่ก็ที่เห็นอยู่ก็จะคือเขื่อนสิรินธรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นเขื่อนของพระเทพนะคะ เขื่อนกว้างมาก แต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคืออ่างเก็บน้ำที่มันเขาเรียกว่าอะไรพัทยาน้อย บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวทะเล เป็นแต่ว่าเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำนะที่มันไม่ลึกนะ ค่ะเนี่ยก็ดูบรรยากาศไปนะ เด็กๆก็เล่นน้ำไปเรื่อยๆ อันนี้คืออ่างเขาคือในแพนะคะ ในแพก็จะมีสระว่ายน้ำเด็กให้เล่นแบบ ให้เด็กแบบไม่ลึกมาก ก็เล่นกันได้ค่ะ เด็กก็เล่นกันสุขสนุกสนุกสนานเลยเนี่ย ส่วนคนโตก็นี่ค่ะ ตามที่เห็นในภาพเลยนอนเปเล่น ก็เป็นบรรยากาศแบบไปพักผ่อนแบบ feel แบบครอบครัวนะคะ ค่ะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันสนุกสนาน นะพี่แกล้งน้องน้องแกล้งพี่มันก็สามารถเล่นกันไปได้ค่ะ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยดูกันให้จบคลิปนะคะ คลิปนี้ก็มีความยาวแค่สี่นาทีนะคะ แต่สนุกมากเลยค่ะ รับรอง มันก็จะเป็นบรรยากาศเนี่ยค่ะ บนแพที่เราไปนั่งอะค่ะ มันจะมีทั้งสระว่ายน้ำเด็กแล้วก็มีอาหาร ให้เราสั่งมานั่งกิน คืออยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ได้ออกไปเที่ยวไปเล่นกับครอบครัวแบบนี้บ้างนะคะ เพื่อแบบสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีนิดนึง มีน้ำมีน้ำชานิดนึง ส่วนคนปวดขาก็จะต้องนั่งเก้าอี้ข้างบนนะคะ บรรยากาศลมเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลมเย็นแบบลมโกกตลอดเวลาเด็กน้อยก็เล่นไปสนุกไป ไม่อันตรายนะคะ ไม่ลึกเพราะว่าเขามีตะข่ายกั้นไว้ข้างล่างหมดแล้ว ไม่ไม่สามารถเด็กไม่สามารถลอดลงไปได้ นี่ค่ะเป็นการเปิดโลกค่ะเพิ่งเคยไปครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน เพิ่งเคยจะไปเที่ยวจังหวัดอุบลเหมือนกันค่ะ สถานที่เที่ยวมีเยอะมากเลย คือถ้าไปจังหวัดอุบลเนี่ยเราบอกได้เลยอาทิตย์หนึ่งเตรียมไปเลยอะเที่ยวไม่หมดมีแต่สถานที่สวยๆแบบน่าเที่ยวทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็ของกินของซื้อของอยู่ก็ไม่แพงราคาไม่แพงเลยนะคะ ค่ะดูไปนะคะ ดูไปเรื่อยๆก็เป็นความสนุกสนานนะคะเป็นคือเป็นความประทับใจเป็นความทรงจำที่แบบเด็กๆมีเนาะ พาครอบครัวไปเถอะค่ะแค่เห็นลูกเห็นพ่อแม่มีความสุขก็ดีใจแล้วค่ะสไลเดอร์นะคะ จริงๆมีสไลเดอร์อันยาวอันใหญ่อยู่นะคะ แต่ไม่กล้าให้เด็กๆเล่นนะคะก็กลัวเขาจะลึกเกินไป เพราะช่วงที่ไปเนี่ยคือฝนตก นี่นี่คือฝนตกฝนตกแล้วแล้วฝนหยุดถึงได้ลงไปเล่นได้นะคะ ดีว่ามี ผ้าใบให้น้ำฝนลงไปเล่นนะ น้ำฝนก็สนุกใหญ่เลยทั้งๆที่แบบกลัวน้ำตอนแรกไม่กล้าลงนางไม่กล้าลง แต่พอพอลงไปเล่นแล้วแบบสนุกสนานไม่อยากขึ้นเลย นี่ต้องบังคับให้เด็กขึ้นนะ ถ้าเราไม่จำกัดเวลานะเล่นทั้งวันนะโอ้โหต้องอยู่อีกหลายวันนะกว่าจะเที่ยวครบ ก็ลู่ลงมาสนุกค่ะ เห็นเด็กๆหัวเราะก็มีความสุขนะคะ พอเรากินเสร็จแล้วเราก็กลับ ตอนนี้ก็คือนี่นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็กลับนะคะ นี่ค่ะที่เราจอดรถก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นเกาะกลาง กลางเขื่อนนะคะ เป็นเกาะเป็นหินนะคะบรรยากาศดีมากค่ะลมพัดเย็นน่ามาน่ามานั่งเล่น ค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ